เอ๊ะทำไมทำกันอย่างนี้อะ
ขอให้ท่านทั้งสอง กล่าวคำสาบานต่อกัน
รักนะครับ
อิ่มความสุขอะแก
พี่หวอน่ารักมากเยี่ยแบบน่ารักน่ารักอ่ะ
มันก็น่ารักอะ
ยินก็ตัวจริงหล่อมากอ่ะ ยินตัวจริงหล่ออ่ะ
จริง คนอะไรมันจะน่ารักได้ขนาดนั้นวะมันมันน่ารักอะมันน่ารักอยู่คนเดียวอะ
ค่ะ อันนี้เราเปิดคลิปกันที่งาน เอ้ยไหน
เจอราชิโอดิน
ว้าวตอนนี้เวลาเที่ยง เรากำลังรอเข้างานอยู่ค่ะ
อุ้ยเที่ยงแล้ว
เอาเหรอ
ออฟฟิศ
เอาฟิตของเราสองคนนะคะ เราเบาๆค่ะ เราไม่ได้เล่นใหญ่
แต่ว่าเราจะ
คุณถ่ายรูปก่อนไหม
เอาก็ได้น่ารักอะรูปนี้น่ารักมากวิแกได้อุ้ยรูปนี้โคตรจึ้งอะพรทิพย์มึงชอบปะ
จริงปะนะคะ
เราไม่ได้เบเนฟิตสองหนึ่ง
แต่เราได้ไฮไปก็ยังดี ถึงเราจะเป็นดวงกุดกันสองคนนะคะ
เจอกันเจอกันตอนเลิกนะ โอเคเจอกันตอนเลิกนะ โอเคบาย
ขอให้ท่านทั้งสอง กล่าวคำสาบานต่อกัน
เอ๊ะทำไมทำกันอย่างนี้อะ
เดินช้าๆได้ไหมเดินช้าๆเดินช้าๆรีบเดินช้าๆ
เดินต่อเนื่องเลยครับ ไม่หยุดนะครับ ไม่ใช้แผ่นนะครับ
พี่โมบอกรักหน่อย
รักนะครับ
อ๋อส่งจุ๊บหน่อยครับ
ไม่หยุดครับ เดินต่อครับ เดินต่อครับ
พี่วอกฝันดีหน่อยพี่ยินบอกฝันดีหน่อย แกมันอิ่มความสุขอะแก
เขาใส่หรือเปล่า ทุกคน เราไฮบายมาแล้ว สวยมาก ทุกคนมันฟินมาก น่ารักมากเยี่ยแบบน่ารัก น่ารักอ่ะ
มันก็น่ารักอะ
ยิน ยินก็ตัวจริงหล่อมากอ่ะ ยินตัวจริงหล่ออ่ะ
จริง คนอะไรมันจะน่ารักได้ขนาดนั้นวะมันมันน่ารักอะมันน่ารักอยู่คนเดียวอะ
มันมันน่ารักจริง ๆ อ่ะแบบ
มันน่ารักทั่วโลกอะเออ
ยี่น่ารักชิบหายอ่ะ ทำไมน่ารักขนาดนี้กูอยากจะขยำหน้าแล้วว้ายน่ารักจัง